เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 286 กันแล้วนะครับ ที่มีชื่อตอนว่าถือกำเนิดวานอนหินตอนที่ 1 นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะครับ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใครนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจลูกอีสานบ้ามังงะกันเลยนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่งวันที่ผ่านมา สาย support สายสนับสนุน ยืมพลังจากความว่างเปล่า ถึงแม้ว่า เราจะถูกเรียกว่าบุตรทั้งเจ็ดของเทพเจ้า แต่เราก็ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หลังจากที่ได้เห็นพวกเจ้าทั้งสอง แสดงความเป็นไปได้ในครั้งที่แล้ว พวกเรา ก็ได้ไปเจอคำปรึกษา ผู้สื่อกลางทรงมีจิตใจที่กว้างขวาง มอบสมุดบันทึกโบราณเพื่อช่วยพวกเจ้าในการฝึกฝน มันแนะนำวิธีบางอย่างของการระดมพลังวิญญาณในร่างกาย การอ้างอิงแนวคิดบางอย่าง ประการเกี่ยวกับสาย support ปรากฏว่าทักษะต้องห้ามประเภทนี้ มีมานานแล้วในยุคป่าเถื่อนบนแผ่นดินใหญ่ มันยังเปิดเผยบทบาทเดิมของการรักษาและการฟื้นคืนชีพ เพิ่มการสื่อให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยปราศจากสิ่งรบกวนใดๆ ทำใจให้โล่งๆ หลงๆ ไม่ต้องกังวล ห้องมายา เปิด ทักษะฟิวชั่น จิตวิญญาณการต่อสู้ spirit food อาหารจานด่วน ทักษะที่หนึ่ง ก้อนหินที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้า คือหินพิเศษ มันคือหินศักดิ์สิทธิ์ เหล็กใต้มหาสมุทร พลังใต้มหาสมุทรลึก ที่บรรจุ อยู่ในนั้นจะช่วยให้เจ้าฝึกฝนมีประสิทธิภาพมากเพิ่มขึ้น ไม่มีความคืบหน้าเลยเกิดอะไรขึ้น5 ชั่วยามกว่าแล้วแต่กลับขึ้นมาแค่2 ขั้นเองหรอ อาหารจานด่วน ชั้นที่3ตอนนี้ ข้าชักสงสัยแล้วว่านี่คือการทดสอบของจริงหรือเป็นเพียงเหตุผล ของพวกเขา ที่จะขัดขวางไม่ให้พวกเรา ช่วยถังซานในการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันเองก็สงสัยว่า ดูเหมือนจะได้ยินพวกเขาต่อสู้กันแล้ว หรือว่าเราจะยอมแพ้ชั่วคราว สิ่งสำคัญคือการช่วยเหลือถังซาน ใช่ ในเวลาแบบนี้พวกเขาอยู่ไม่ได้ หากไม่มีสาย support อย่างพวกเรา ไม่จริง มันเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว ชั้น3ชั้น4ชั้น5อะ มันเริ่มแล้ว รู้สึกมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้น ขณะเดียวกันถังซานก็ได้ต่อสู้กับอสูรยักษ์ มันเร็วขึ้นมากด้วยอัตรานี้ เพียงหนึ่งชั่วยามก็จะสำเร็จ ชั้น10ชั้นที่13ชั้นที่15นี่มันเกินขีดจำกัดก่อนหน้านี้แล้ว น่าจะอยู่ระดับ50แค่นี้ไม่ใช่ปัญหา ชั้นที่19ชั้นที่23ชั้นที่27พี่ซาน ดูเหมือนจะตกอยู่ในอันตราย ชั้นที่35เร็วเร็วขึ้นอีก ชั้นที่41อีกนิดเดียวก็จะถึงเป้าหมายแล้ว ชั้นที่48ชั้นที่49ถังซานรอพวกเราด้วย ขณะเดียวกันถังซานก็ตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน ท่านพี่ ถังซาน มันจบแล้ว ช่วยถังซานยกเลิกการทดสอบ เค ถังซาน ไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่คิดเลยนะ ว่าจะได้มาเจอเจ้า แต่เจ้า กลับดันต้องมาตาย หากเจ้าทำตัวดีๆ ข้าจะช่วยเจ้า ส่งคำพูดสุดท้ายนี้ให้ ถึงถังวู หรือวูเทียนจง โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้า มีอะไรจะพูดจริงๆสินะ ไป ลงนรกซะ ฮึ ทำเป็นพูดดี ฉันละชอบคนดื้อรั้นอย่างเจ้าเลยจริงๆลูกพับนุ่มหน้าหยิก แต่ ดูเหมือนพวกเขายังไม่อยากให้เจ้าตาย ทักษะฟิวชั่นหอคอยแก้วสปิริตฟุตชั้นที่50ไม่จริง มันเกิน50ชั้นแล้วเหตุใด มันถึงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ หินก้อนนี้กำลังบีบอัดพลังวิญญาณของเรา51 52ควบคุมไม่ได้ หินก้อนนี้ มันกำลังโคจรด้วยตัวมันเอง ไม่ได้ไม่ได้ อะไรนะ53 54 62สิ่งที่น่ากลัวเหรอ65 68 71โอ้ ในเมื่อทุกคน ไม่อยากเห็นเจ้าตายข้าเอง ก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดีเหมือนกัน เหตุใดเราไม่คุยกันล่ะ เราแค่ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากพวกเขา พวกสปิริตฮอน อย่ามาอวดดีให้มากนัก ปล่อยถังซาน แล้วไสหัวออกไปจากเกาะเทพสมุทร แล้วข้า จะไว้ชีวิตเจ้า ช่างเป็นคำตอบ ที่ไม่คาดคิดเอาซะเลยนะ เห็นไหม ข้าให้โอกาสพวกเจ้า แต่กลับไม่ยอมรับ ตอนที่286ตอนที่2เฮ้เฮ้ อย่ามองข้าอย่างนั้นสิ มันทำให้ข้าดูเหมือนคนเลว ในเมื่อพวกเจ้า เลือกที่จะเผชิญหน้ากับสปิริตฮอน ก็ควรจะคิดให้ดีกว่านี้ถูกไหม พวกเจ้าเตรียมพร้อม ช่วยถังซาน ลงมือได้ ตอนนี้การทดสอบถูกยกเลิกแล้ว บางทีสปิริตฮอนอาจจะแค่ข่มขู่ พวกเขาไม่กล้าฆ่าถังซานหรอก เราจะเสี่ยงไม่ได้ ฟังข้าให้ดี อย่าลังเลเป็นอันขาด มาเลย มีการเคลื่อนไหว สิ่งนั้นกำลังเคลื่อนไหว อ๋อ ถ้างั้น ก็ ถึงเวลาแล้วสินะ ถังซานถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว ท่านพี่ น้องซาน ถังซาน อาหารจานด่วน ชั้น73นี่มันอะไรกัน อสูรวิญญาณ สัตว์อสูร พูด74 75นี่มันสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดกำลังออกมา78 79 80 99 100ดูเหมือนว่า จะมีสัตว์อสูรถือกำเนิดขึ้นมา <coughs> นั่นมัน ทุกคนต่างพากันตกใจ ชิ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  นั่นมันตัวอะไรกัน ลิง ลิง นั่นมัน โอหยาง ใช่เขาจริงๆด้วยเขาออกมาได้แล้ว ดี พวกเรา ก็ไม่จำเป็นต้องลงมือ โอ้ ลิงวิญญาณเหรอถ้างั้น ชิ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  ดูเหมือนว่าโอหยางจะเข้ามาช่วยถังซานได้ทันเวลาพอดี ต่อไป และแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของทางลูกอิสานกันด้วยนะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะครับไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ